สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ พบกับ ครูหนึ่งนะครับ ใน สาระวิชาภาษาอังกฤษเพิ่มเติมชั้นป .สี่ นะครับ วันนี้เรื่อง I can do it นะครับ ซึ่งจะเป็นคลิปแรก ผิดพลาดประการใดนั้นขออภัยไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็เรามาเริ่มเรียนกันเลย ก่อนอื่นขอถอดแว่นก่อนดีกว่า นักเรียนบอกใส่กลับไปเหมือนเดิมเถอะ อ่ะโอเค เอาอย่างนี้แหละ นะครับอ่า I can do it เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับอะไร จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับคำว่า can และ can't นะครับ เป็นคำที่ แสดงถึงความสามารถของเราว่าเราสามารถทำได้หรือทำไม่ได้นะครับคำว่า can แปลว่าสามารถ คำว่า can't หรือ cannot แปลว่าไม่สามารถนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาจะดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ นักเรียนพยายามดูตามนิดนึงนะครับ คลิปจะไม่ได้ยาวมากนะครับ จะแบ่งเป็นตอนๆเพื่อให้นักเรียนนั้น สามารถย้อนกลับไปดูทำความเข้าใจใหม่ได้นะครับ โอเค ก่อนอื่น ก่อนที่เราจะมาดูเนื้อหาวันนี้อยากให้นักเรียนจำคำศัพท์สักสี่คำ นะครับ จากภาพที่กำหนดให้ ลองดูภาพแรกนะครับ ภาพแรกเป็นภาพ นกกำลังบิน คำนี้นะครับเป็นคำกริยาที่เราจะใช้ในบทนี้ก็คือว่า fly นะครับแปลว่าบิน นักเรียนลอง จำนักเรียนลองจด หรือนักเรียนลองอ่านออกเสียงตามก็ได้นะครับ จะมีคำอ่านขึ้นอยู่ fly แปลว่าบิน คำต่อไป เป็น น่าจะเป็นคุณแม่นะครับกำลังล้างจานอยู่ นะครับ wash the dishes นักเรียนสามารถอ่านตามคำอ่านด้านล่างได้เลยนะครับ wash the dishes แปลว่าล้างจานนะครับทำไมต้องใช้คำว่า dishes เพราะว่าถ้าจานใบเดียวมันใช้แค่คำว่า dish ใช่ไหมแต่ในลักษณะของภาพนี้คือจานหลายใบนะครับ ก็เลยใช้คำว่า dishes นะครับ ภาพที่สามอ่ะภาพนี้ดูง่ายๆ เห็นแล้วรู้ปั๊บ นั่นก็คือการปั่นจักรยานนั่นเอง ride a bicycle ride a bicycle นะครับ ปั่นจักรยาน อ่าภาพสุดท้ายมีแค่สี่ภาพ water the plants นะครับ water the plants ก็คือรดน้ำต้นไม้นั่นเองนะครับ จริงๆ ถ้าเราได้เรียนกันมา ตั้งแต่ป .หนึ่ง ต้นไม้เรารู้ว่าเป็นคำว่า tree ใช่ไหม แต่ว่าอันนี้คือต้นไม้พวกเล็กๆ พวกพืชนะครับ ใช้คำว่า plants อ่ะเราลองทบทวนอีกทีหนึ่งทั้งสี่ภาพนะครับ ภาพที่หนึ่งคำว่าอะไร Fly ภาพที่สอง Wash the dishes ภาพที่สาม Ride a bicycle ภาพที่สี่ Water the plants นะน่าจะจำได้ สี่ คำนี้ เดี๋ยวเราจะเจอในเนื้อหาแน่นอนนะครับ ขออนุญาตผ่านตรงนี้ไปเลยนะครับ อ่า ทีนี้เข้าเรื่องแล้ว What can you do อันนี้เป็นประโยคคำถามนะครับ What can you do แปลว่า คุณสามารถทำอะไรได้บ้าง ผมทำอะไรไม่เป็นเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าจะเป็นไม่เป็น วันนี้เป็นเรื่องของคำว่า can ก็เลยเป็นพระเอกของวันนี้เลยนะครับ can นะครับ C A N can ทำหน้าที่เป็นกริยาช่วยแปลว่าสามารถหรือทำได้ ประธานทุกตัวไม่ว่าจะเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์สามารถใช้ can ได้หมด เอกพจน์หรือพหูพจน์แปลว่าอะไร เอกพจน์คือมีแค่หนึ่งเดียว พหูพจน์ก็คือมีตั้งแต่ สอง ขึ้นไปสามารถใช้ can ได้หมด อย่างเช่น I can you can we can she can he can ใช้ได้หมดเลยนะครับ โครงสร้างของประโยคบอกเล่าอ่ะมันจะมีทั้งหมด สี่ อย่าง ประโยคบอกเล่า ประโยคปฏิเสธ ประโยคคำถามนะครับ และก็ประโยคคำตอบ โครงสร้างของประโยคบอกเล่าคือ ประธานบวกด้วยคำว่า can และบวกด้วยกริยาช่องที่หนึ่ง กริยาช่องที่หนึ่งไม่ต้องเติม s นะครับ ประโยคบอกเล่า ก็คือมีแค่ สาม ส่วนก็คือประธาน can และก็กริยาช่องที่หนึ่ง ตัวอย่างแรกนะครับ you can swim คุณสามารถว่ายน้ำได้ He can drive drive นี่ที่แปลว่าขับรถนะครับ การขับรถ เขาสามารถขับรถได้ She can cook เธอสามารถปรุงอาหารได้ They can play football พวกเขาสามารถเล่นฟุตบอลได้ อันนี้คือโครงสร้างของประโยคบอกเล่าง่ายๆ ที่มีแค่ สาม ส่วนประธาน บวก can แล้วก็บวกด้วยกริยาช่องที่หนึ่งนะครับ ต่อไปเราก็ไปที่ ประโยคปฏิเสธนั่นเอง โครงสร้างของประโยคปฏิเสธนะครับ ประกอบไปด้วยประธาน cannot หรือ can อาจจะมีคำที่สองแล้วนะครับ บวกด้วยกริยาช่องที่หนึ่งจะเหมือนกับประโยคบอกเล่าแค่เปลี่ยนคำว่า can เป็น cannot หรือ can't นะครับ can คือรูปย่อของคำว่า cannot นะครับ สังเกตว่าคำว่า cannot นะต้องเขียนติดกันเสมอนะครับ ไม่ใช่คำว่า can และคำว่า not นะครับ มันต้องเป็นคำเดียวกันยาวๆ ตัวอย่างนะครับ you cannot swim หรือ you can't swim คุณไม่สามารถว่ายน้ำได้ ถ้าเป็นเมื่อกี้ประโยคบอกเล่าเราจะบอกว่า you can swim ใช่ไหม แต่อันนี้คือปฏิเสธเขาทำไม่ได้ ก็ต้องใช้คำว่า cannot หรือ can't นั่นเอง ต่อไป he cannot drive หรือ he can't drive เขาไม่สามารถขับรถได้นะครับ ตัวอย่างต่อไป she cannot cook หรือ she can't cook เธอไม่สามารถปรุงอาหารได้ และข้อสุดท้าย they cannot play football หรือ they can't play football พวกเขาไม่สามารถเล่นฟุตบอลได้ นักเรียนน่าจะเห็นความแตกต่างระหว่างคำว่าทำได้และทำไม่ได้แล้วนะครับ คือเพิ่มคำว่า not ไว้หลัง can จะเป็นคำว่า can't นะครับ ต่อไปเรามาดูประโยคคำถามกันนะครับ โครงสร้างของประโยคคำถามของคำว่า can คือ can ต่อด้วยประธาน และต่อด้วยกริยาช่องที่หนึ่งเติมเครื่องหมายคำถามนะครับจำง่ายๆก็คือเมื่อกี้ can มันอยู่ตรงกลาง เราเอา can มาไว้ข้างหน้าในประโยคบอกเล่านะครับ เราสลับจาก you can swim เป็น can you swim และต่อด้วยเครื่องหมายคำถามจะกลายเป็นคำที่ถามว่าคุณว่ายน้ำเป็นไหม ดูตัวอย่างข้อต่อไปก็คือ can he drive เขาขับรถเป็นไหม Can she cook เธอปรุงอาหารเป็นไหม และ Can they play football พวกเขาเล่นฟุตบอลเป็นไหมนะครับ ประโยคคำถามจะตรงข้ามกับประโยคบอกเล่าแค่หนึ่งตำแหน่งก็คือสลับคำว่า you กับคำว่า can คำว่า you นี่คือประธาน แต่เมื่อเป็นประโยคคำถามประธานจะอยู่หลังคำว่า can เขาต้องถามถึงความสามารถก่อนนะครับ ต่อไปเราไปดูที่ประโยคคำถามในรูปอย่างง่ายกันเราจำคำว่าปั่นจักรยานได้ไหมเมื่อกี้ ride a bicycle ใช่ไหมต่อไปให้นักเรียนลองทดสอบตอบตัวเองนะครับ ให้ตอบออกเสียงมาครูอาจจะไม่ได้ยิน แต่ให้นักเรียนลองตอบออกมานะครับ ครูจะถามว่า can you ride a bicycle คุณสามารถปั่นจักรยานได้ไหม นักเรียนลองตอบด้วยตัวเองนะครับ ถ้าเราทำได้ให้ตอบประโยคสีเขียวก็คือ yes I can แต่ถ้าเราทำไม่ได้ปั่นจักรยานไม่ได้ให้ตอบว่า no I can't ฉันไม่สามารถทำได้ เตรียมตัวนะครับ เริ่มนะครับ Can you ride a bicycle? น่าจะตอบกันมาแล้วนะครับ ตอบแค่สองประโยคนี้ อันไหนก็ได้นะครับ Yes I can หรือ No I can't นะครับ คิดว่าน่าจะตอบกันแล้ว โอเค ต่อไปเป็นรูปประโยคคำถาม ซึ่งมันจะต่อเนื่องมาจากอันเมื่อกี้ แต่เห็นให้เห็นเป็นตารางนั่นก็คือคำว่า can ต่อด้วยประธาน อันนี้ครูยกตัวอย่างมาแค่สี่อัน และต่อด้วยคำกริยานะครับ เราสามารถใช้ can กับประธานตัวไหนก็ได้ และต่อด้วยกริยาตัวไหนก็ได้ แต่ให้คำนึงถึงความเป็นจริงนะครับ ถึงความเป็นจริงว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้นสามารถทำได้จริงๆหรือเปล่า อย่างเช่นอ่ะกูจะเอาคำว่า can คำว่า you คำว่า fly รวมกันเป็นหนึ่งประโยค คิดว่าถูกเลยไหม ถูกต้องเลยนะครับ เพราะว่าประโยคนี้สมบูรณ์แล้วนะครับ ก็คือมีคำว่า can มีประธาน แล้วก็มีกริยาช่องที่หนึ่งนะครับ Can you fly ก็จะเป็นคำถาม ถามว่าคุณบินได้ไหม เราจะต้องตอบว่ายังไงถ้าเราบินได้ ก็ต้องตอบว่า yes I can นะครับ แต่ถ้าเราบินไม่ได้เราก็ต้องตอบว่า no I can't หรือ no I cannot นะครับ เราต้องตอบใช่หรือไม่ก่อนเสมอ อ่าดูตัวอย่างที่สองนะครับ Can he wash the dishes? เขาล้างจานได้ไหม เขาล้างจานเป็นไหม อันนี้ครูก็ไม่ทราบว่าเขาจะล้างได้หรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคนที่สามารถตอบคำถามนี้ได้คือ อาจจะเป็นคนที่เห็นการกระทำของเขาและมาตอบแทน สามารถตอบได้ก็คือ yes he can หรือ no he can't นะครับ ประมาณนี้ น่าจะไม่ยากผ่านตรงนี้ได้ ต่อไปอันนี้คือโครงสร้างของการตอบคำถามที่ขึ้นด้วย can นั่นก็คือที่ครูบอกไปเมื่อกี้นั่นเองก็คือ ถ้าเราสามารถตอบคำถามได้ให้เราขึ้นต้นด้วยคำว่า yes บวกด้วยประธาน ถ้าเขาถามเราเราก็ต้องตอบว่า I แล้วก็ตอบต่อด้วยคำว่า can นะครับ แต่ถ้าเราตอบคำถามของเขาว่าเราทำไม่ได้ เราต้องขึ้นต้นด้วยคำว่า no ต่อด้วยประธาน และต่อด้วยคำว่า cannot หรือ can't นั่นเองเช่น Can you swim? เขาถามเราว่า Can you swim? เราว่ายน้ำได้ไหม ถ้าเราทำได้เราต้องตอบด้วยคำว่า yes I can หรือ no I can't นะครับ เหมือนดังเช่นตัวอย่างอันนี้ Can he drive? ถ้าเราทำได้เราตอบ yes he can หรือ no he can't ใช่เขาสามารถขับรถได้ ฉันรู้เพราะฉันเคยนั่งกับเขามาก่อน ประมาณนี้นะครับคำถามที่ สาม Can she cook? เขาหรือหล่อนที่เป็นผู้หญิงทำอาหารได้ไหม ถ้าเราเคยรับประทานอาหารฝีมือของเขาเคยชิมมาแล้ว เราก็สามารถตอบได้ว่า yes she can หรือ no she can't ไม่อะเขาทำอาหาร เธอคนนั้นทำอาหารไม่เป็นนะครับ ส่วนข้อสุดท้ายนะครับ Can they play football? พวกเขาพวกนั้นน่ะสามสี่คนนั้นน่ะ เล่นฟุตบอลเป็นไหม จะชวนเล่นซะหน่อย ถ้าเรารู้ว่าเราเป็นเพื่อนห้องเดียวกับเขา ใช่คนนั้นเล่นเป็น เราต้องตอบว่า yes they can they ก็คือ they นะครับ ประธานตัวเดียวกัน หรือ no they can't นะครับ เออไม่อะพวกเขาเล่นไม่ได้นะครับ ประธานทุกตัวนะครับ ถามด้วยตัวไหน เราต้องตอบด้วยตัวนั้น ยกเว้นคำว่า you คำเดียว ถามด้วย you ต้องตอบด้วย I นะครับ ส่วนประธานตัวอื่น he ต้องตอบด้วย he she ต้องตอบด้วย she they ต้องตอบด้วย they เท่านั้นนะครับ ต่อไปจะเป็นบทสนทนาของเด็กสองคนนะครับ เป็นเด็กผู้หญิงในชื่อว่าจูนนะครับ เด็กผู้ชายชื่อว่าเจมส์ เพราะฉะนั้นแล้วนักเรียนน่าจะแยกออก คนไหนเป็นผู้หญิง คนไหนเป็นผู้ชายนะครับ อ่า บทสนทนาคร่าวๆครับ จูนถามเจมส์ว่า hello James สวัสดีเจมส์ เจมส์ก็ตอบกลับว่า hello June can you fly มาปุ๊บเจมส์ก็ถามว่าหวัดดีจูน จูน คุณบินได้หรือเปล่า จูนก็คงจะตกใจไปนิดนึง เออเออเออเห็นฉันเป็นนกหรือยังไงนะครับ จูนก็ตอบว่า no I can't เออเออไม่อะฉันบินไม่ได้ เจมส์ก็ถามต่อ what can you do อ้าว แล้วคุณทำอะไรได้บ้างล่ะ จูนก็ตอบว่า I can ride a bicycle I can wash the dishes and water the plants จูนก็ตอบไปว่า ฉันสามารถปั่นจักรยานได้นะ ฉันล้างจานได้ และฉันก็รดน้ำต้นไม้ได้ด้วย อ่า อันนี้เป็นประโยคที่เจมส์กับจูนคุยกัน มีทั้งประโยคคำถาม ประโยคคำตอบ ประโยคปฏิเสธ แล้วก็ประโยคบอกเล่า สี่ อย่างที่เราคุยไปเมื่อกี้ทั้งหมดเลยในบทสนทนานี้นะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ จะเป็นการทดสอบความสามารถของนักเรียนนะครับ จากคำถามทั้งหมด ห้า ข้อเกี่ยวกับสัตว์นั่นเอง ถ้านักเรียนรู้ว่าสัตว์ตัวนั้นสามารถทำอะไรได้ นักเรียนลองตอบดูนะครับ อ่า read and tick true or false นะครับ ให้ตอบถูกหรือผิดแค่นั้นเอง โดยเดี๋ยวครูจะไม่แปล ไม่แปลทั้ง ห้า คำถามเลย ให้นักเรียนลองใช้ความสามารถตอบดูก่อนนะครับ ว่าถูกหรือผิดแล้วเดี๋ยวเรามาเฉลยพร้อมกันนะครับ ข้อที่หนึ่ง Can parrot fly? Can parrot fly? ตอบว่าถูกหรือผิดแค่นั้นเอง True คือถูก false คือผิดนะครับ ข้อที่สอง Can monkeys walk? Can monkeys walk? ข้อที่สามนะครับ Can snake play a game? Can snake play a game? ข้อที่สี่นะครับ Can horse run? Can horse run? ข้อที่ห้านะครับ ข้อสุดท้าย Can dog sing? Can dog sing? จะเห็นได้ว่าทั้ง ห้า ข้อเป็นประโยคคำถามทั้งหมดเลยนะครับ เพราะขึ้นต้นด้วยคำว่า can ต่อด้วยประธานนะครับ และลงท้ายด้วยกริยา ประธานในที่นี้คือสัตว์นั่นเอง ชื่อสัตว์ ต่อไปนะครับ จะเป็นการเฉลย ให้เวลาสัก สิบ วินาทีนะครับ ในการเตรียมตัว
A few moments later.
อ่ะโอเคเรามาเฉลยกันนะครับ ข้อที่หนึ่ง Can parrot fly แปลเป็นไทยว่า นกแก้วบินได้ไหม นกแก้วบินได้ไหมครับ นกแก้วบินได้ เพราะนกแก้วเป็นสัตว์ปีก เพราะฉะนั้นคำตอบนี้ก็ต้องเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับ ข้อที่สอง Can monkeys walk ลิงเดินได้ไหม อ่าลิงน่าจะเป็นสัตว์ที่มีขาใช่ไหม แล้วก็บางชนิดก็มีมือไว้สำหรับช่วยในการเดิน เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ต้องถูกต้องนะครับ เพราะลิงมันเดินได้จริงๆ ข้อที่สามนะครับ Can snake play a game งูเล่นเกมได้ไหม นะครับ ไม่น่าจะได้ เพราะปกติเราก็ไม่เห็นว่างูมันจะเอามือไปจับ เครื่องเล่นเกมได้นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ แอดแอดผิดนะครับ ข้อที่สี่นะครับ Can horse run Can horse run ม้าวิ่งได้หรือไม่ อ่านี่น่าจะชัดเจนนะครับ ถูกต้องนะครับ เพราะม้า นอกจากเดินได้ มันก็วิ่งได้เร็วด้วยนะครับ และข้อสุดท้ายข้อที่ห้า Can dog sing สุนัขร้องเพลงได้ไหม เอาละสิข้อนี้ จะเรียกมันว่าร้องเพลงได้ไหมเนี่ย แอผิดนะครับให้เรานึกถึงความเป็นจริงว่าการร้องเพลงคือการมีท่วงทำนองและมีดนตรีนะครับ เพราะฉะนั้นต่อให้เราได้ยินเสียงสุนัขมันเห่าหอนเป็นจังหวะยังไงก็ ไม่นับว่ามันเป็นร้องเพลง เพราะว่ามันไม่ถือว่าเป็นหลักความเป็นจริงนะครับ ตรงนี้ครูคิดว่านักเรียนน่าจะถูกกันหมดทั้งห้าข้อนะครับ สุดท้ายวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปการสอนเรื่อง I can do it ไว้ประมาณเท่านี้ก่อนนะครับ หวังว่านักเรียนคงจะได้ทบทวนความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับ สามารถกลับ ไปเปิดดูวนซ้ำได้นะครับ ในเนื้อหาของวันนี้นะครับ ส่วนในคลิปต่อๆไปนั้น ไว้เรามาติดตามกันต่อนะครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ในครั้งหน้าก็ขอให้นักเรียนขยันตั้งใจเรียนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดอย่างนี้นะครับ พยายามทำให้ได้มากที่สุดครับ ลองทำ คำว่าลองแปลว่าผิดได้แปลว่าถูกได้ ไม่ไม่ต้องกดดันตัวเองนะครับ พยายามทำให้ดีที่สุดเท่าที่ความสามารถ เท่าที่ความพร้อมเรามีนะครับ ก็ขอให้สู้ๆนะครับ เราจะผ่านไปด้วยด้วยกัน นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ